สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Ragnarok Landverse ซึ่งวันนี้ผมจะมาพาทุกคนไปดูวิธีการเติม Moonstone ซึ่งผมจะสอนตั้งแต่วิธีการขั้นแรกไปจนถึงขั้นสุดท้าย บอกก่อนนะครับว่าวิธีการนี้ใช้ได้เฉพาะตอนช่วง Closed Beta เท่านั้นนะครับ วิธีการจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้คุณผู้ชมกดลิงก์ใต้ description ลิงก์แรกนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้า Getting Start ของ Ragnarok Landverse CBT Guide นะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เรากดไปที่ Have a MetaMask ซึ่งตัว MetaMask นี่คือกระเป๋าเงินของเรานะครับ เป็นโปรแกรมกระเป๋าเงินที่ใช้งานง่ายนะฮะ แล้วก็รองรับสำหรับตัวเกม Ragnarok Landverse นี้นะฮะ ก็แนะนำให้ใช้เป็น MetaMask นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดตามลิงก์ที่อยู่ในตรงนี้ได้เลยนะฮะ โหลดเสร็จติดตั้งเสร็จนะฮะ Create Wallet เสร็จ ใส่ password อะไรเรียบร้อยเสร็จนะครับ จด Recovery Phrase ให้เรียบร้อยนะฮะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนถัดไปกัน ขั้นตอนถัดมานะครับ ให้กดข้อที่ 2 นะครับ Setting up BSC Test Network on MetaMask นะครับ มันก็จะมีวิธีภาพประกอบให้ดูนะครับ ตามนี้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะครับ ขั้นแรกนะฮะ เรามี MetaMask แล้วนะครับ เราก็มาที่ MetaMask เนาะ ล็อกอินอะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในตอนแรกมันจะเป็น Ethereum Mainnet นะ ในตอนแรกมันจะมีแค่ Ethereum Mainnet นะครับ มันจะไม่มีอันอื่นเลย ทีนี้เราจะเพิ่มตัว BSC Test Network ยังไงนะครับ ก็ให้ทำตามขั้นตอนดังนี้นะฮะ ให้ไปที่ Add Network นะฮะ MetaMask นะฮะ Add Network ตรงนี้นะฮะ Ethereum Mainnet นะ ตอนแรกมันจะเป็น Ethereum Mainnet แล้วก็เลือก Add Network นะครับ เราจะเข้ามาหน้านี้นะฮะ Add แล้วเสร็จแล้วเราก็ Add Network Manually นะฮะ ถ้ามันไม่มีอะไรให้ดูอย่างนี้นะ ผมให้ตามนี้แล้วกัน แล้วก็เราก็ไปกลับไปหน้าที่แล้วนะฮะ แล้วก็ก๊อปตัว BSC Testnet ตรงนี้มานะฮะ ข้อมูลข้อที่ 4 นะฮะ ใส่ลง Network Name นะฮะ แล้วก็ใส่ new RPC URL ลงไปใน new RPC URL นะฮะ ใส่ให้ตรงกันนะฮะ อันนี้คือ ผมมีตัว BSC Testnet อยู่แล้ว มันก็จะขึ้นเตือนนะครับ ว่ามันซ้ำนะฮะ ต่อไปใส่ Chain ID นะฮะ 97 ใส่ TBNB อันนี้เป็น symbol นะฮะ แล้วใส่ Block Explorer URL นะครับ เรียบร้อย หลังจากทำ ตรงนี้เสร็จแล้วนะฮะ ให้กด save นะครับ พอกด save ปุ๊บนะฮะ มันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะฮะ BSC Testnet นะฮะ เราก็สามารถเลือก BSC Testnet ได้แล้ว ให้เลือกไปที่ BSC Testnet นะฮะ ในตอนแรกเริ่มมันจะไม่มีอะไรตรงนี้เลยนะ จะไม่มีโทเค็นเลยนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ให้เรา กลับไปที่ getting start ก่อนก็ได้อะนะครับ แล้วเลือกข้อที่ 3 importing and obtain test token on MetaMask นะฮะ ก็คือการใส่ เหรียญต่างๆเข้าไปในกระเป๋าของเรานะครับ โดยจะมีทั้งหมด 4 เหรียญนะครับ ที่ใช้ ในการเล่นเกม Ragnarok Landverse ของเรานะครับ เหรียญแรกคือ BNB Test Token เหรียญที่ 2 คือ USDC Test Token เหรียญที่ 3 คือ Ion Test Token และเหรียญที่ 4 คือ Adam Test Token นะครับ โดยเริ่มต้นจากเหรียญแรกเลยนะครับ BNB Test Token เนี่ยเราจะใช้เป็นในส่วนของ ค่าธรรมเนียมนะฮะ ค่า fee transaction ต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีตัว BNB เนี่ย มันจะไม่สามารถใช้ตัว BSC Network ได้นะ ซึ่ง ตัว BNB ของ BSC Test Network เนี่ย มันจะเป็น ด้วยความที่มันเป็น Test Network นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถรับฟรีได้เลยนะครับ ตามนี้นะ ส่วนวิธีการรับ BNB Test Token นะฮะฟรีนะครับ ให้เข้าไปที่ Discord นะครับ ตรงนี้นะครับ ลิงก์ข้อที่ 1 เลยนะฮะ แล้วทำตามขั้นตอนของเขาไปเรื่อยๆ ตามภาพนะครับ ยืนยันตัวตนใน Discord ให้เรียบร้อยนะฮะ โอเค มันจะเข้ามาหน้านี้นะฮะ BNB Chain นะฮะ ยืนยันตัวตนนะฮะ กดลูกโลกนะครับ1ทีพอนะฮะ แล้วรอให้มัน ปลดล็อกไอ้พวก หน้าต่างทางซ้ายนี่นะฮะ พอเราได้รับการยืนยันตัวตนแล้วเนี่ย เราจะมาเปิดฟังก์ชันตรงนี้ได้นะครับ Faucet นี่นะฮะ วิธีการ ขอตัว BNB นะฮะ ให้มาตัวที่ Testnet Faucet นะฮะ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดก่อน เราจะได้เห็นฟังก์ชันของตัวเองนะฮะ พิมพ์ตามนี้นะครับ faucet นะฮะ จริงๆ หรือก๊อปเอาจากหน้าไกด์ได้นะ slash faucet แล้วจะมี pop up ขึ้นมาเป็นตัว address นะฮะ ติ๊กหนึ่งทีนะฮะ จะขึ้นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ไปก๊อป address ที่ MetaMask ของเรา ต้องเป็น BSC Testnet นะ แล้วก็ก๊อปตรงนี้นะฮะ copy to clipboard นะฮะ แล้วก็กลับมาหน้า Discord ของเราใส่ ตัว address ของเราเข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งตัว BNB มาที่ address ของเรานะครับ กด enter นะครับ อันนี้จะได้ 0.5 BNB นะครับ ซึ่งจะทำได้ ประมาณวันละ 1 ครั้งนะฮะ 24 ชั่วโมงนะฮะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันรีหรือยังนะ เดี๋ยวลองดูกัน โอเค ของผมยังเหลืออีก1ชั่วโมง35นาที29วินาทีนะฮะ ก็มาทำอย่างนี้ได้ทุกวันนะฮะ ทุกๆ24ชั่วโมงเราจะได้ตัว BNB 0.5 ซึ่งเป็นตัว test นะ เป็นตัว test นะ ไม่ใช่ BNB จริงๆนะครับ เดี๋ยวตอนเปิด Open Beta เนี่ยจะต้องใช้ BNB จริงๆนะ BNB แท้นะฮะ ซึ่งก็ต้องไปซื้อกันใน Exchange ทั่วไปเนาะ หลังจากเสร็จจากตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะได้ตัว 0.5 TBNB มาแล้ว เราก็สามารถทำ transaction ต่างๆได้แล้วนะครับ เราก็ปิดไปนะฮะ แล้วก็ไปสู่ขั้นตอนถัดไปนะฮะ กลับไปที่ getting start ไป import ข้อ 3 ใหม่นะฮะ แล้วมาที่ USDC test token นะฮะ เพื่อทำการ import USDC test token นะครับ วิธีการ import token นะฮะ ก็ทำตามนี้นะฮะ ไปที่ MetaMask นะครับ แล้วไปที่ import token นี่นะ ข้างล่างนี้ ตอนแรกมันจะไม่มีตรงนี้นะฮะ แต่ว่า TBNB เนี่ยจะมีมาให้นะฮะ import token แล้วก็ตรงนี้ contract address นะครับ ก๊อปมาเลยนะฮะ อยู่ไหนเอ่ย โอเค อยู่ตรงนี้นะฮะ contract address ก๊อปมา ปึ๊บ import token ใส่ contract address นะฮะ ใส่แค่อันเดียวพอนะฮะ แล้วเราก็ไปติ๊กที่อื่นนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเหรียญอยู่แล้วเนี่ย อันนี้มันขึ้นบอกว่ามันมีเหรียญอยู่แล้ว เพราะผม add ไว้แล้วนะครับ เราไปติ๊กที่อื่นเนี่ย แล้วเดี๋ยวตรงข้อความที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวมันจะกรอกให้เองนะฮะ เรากรอกแค่อันนี้อันเดียวพอ เสร็จแล้วกด add custom token นะครับ ปึ๊บ เราก็จะได้ตัว USDC ตัวนี้มานะ ตอนแรกก็จะเป็น0 USDC นะฮะ ทีนี้ต่อไปเราก็กลับไปทำอย่างเดียวกันกับเหรียญไอออนนะฮะ ข้อที่3ทำแบบเดียวกันเลยนะฮะ ก๊อป contract address มา แล้วไป add token นะฮะ import token ไป copy วาง แล้วขยับหน่อยนะฮะ มันก็จะกรอกที่เหลือให้อัตโนมัตินะครับ add custom token ไปนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้ Ion ได้แล้ว เหลือ Adam ใช่ไหม เหลือ Adam กลับไป getting start นะฮะ import ต่อ Adam token แล้วก็ทำเหมือนกันเลยนะฮะ อันนี้ก๊อปไปนะฮะ แล้วก็ไปที่ MetaMask แล้ว import เหมือนกันเลยนะฮะ เสร็จนะฮะ เสร็จจากตรงนี้ นะฮะ ให้กลับไปที่ getting start นะครับทุกคน แล้วก็มาที่ import ข้อ 3 เหมือนเดิม ไปที่ USDC test token นะฮะ แล้วเลื่อนลงมาหน่อยนะฮะ ให้ไปเข้าที่เว็บนี้นะฮะ Faucet Maxion นะ Maxion Faucet Maxion tech นะฮะ คลิกไปเลย เราจะเข้ามาสู่หน้านี้นะฮะ หน้านี้เนี่ยในตอนแรกเริ่มเนี่ย ไอ้ตรงกระเป๋าตรงเนี้ยนะฮะ มันยังไม่ได้เชื่อมต่อเนาะ เราก็ทำการเชื่อมต่อกระเป๋าซะ connect กับตัว MetaMask ของเราให้เรียบร้อยนะครับ พอ Connect เสร็จอะไรเสร็จเนี่ยมันขึ้น Connect แล้วนะฮะ เราก็สามารถกด Give me USDC Faucet ได้นะฮะ ในตอนแรกอาจจะต้องมีการ อนุญาต เพื่อทำการเชื่อมต่อเพื่อทำการ เขา ยืนยันตัวกระเป๋านะฮะ เพื่อส่งเหรียญมาให้เรานะฮะ ก็จะมีก็กดไปนะฮะ กดตรงปุ่มเหลืองนะฮะ ตอนแรกอาจจะไม่ใช่ข้อความแบบนี้เนาะ หลังจากที่เรา allow เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะมีข้อความอันนี้ขึ้นมาแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ปึ๊บ แล้วรอโหลดนิดนึงนะฮะ แล้วเราก็ confirm ไปนะฮะ มันจะตรงนี้นะฮะ จะมีรายละเอียดเรื่องของค่าธรรมเนียมเนาะ ตอนนี้จะใช้เป็น test BNB นะ ถ้าของจริงเนี่ย ในอนาคตเนี่ย ไอตัว USDC เราต้องไปหาซื้อตาม Exchange นะครับ หาซื้อตาม Exchange นะ หรือตาม Swap site ต่างๆ เนาะ อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที มันค่อนข้างลึกนะฮะ Confirm ไป แล้วรอ minting นิดนึงนะฮะ ทางขวามือ โอเค น่าจะเสร็จแล้วนะ เราก็ดูสถานะจากตรงนี้ได้นะครับ นี่ฮะ มัน pending อยู่นะ แสดงว่ายังไม่เสร็จ อ่ะ เสร็จแล้วอันนี้ มาที่โทเค็นเราก็จะได้มา 100 USDC แล้วนะครับ อ่ะ ขั้นตอนถัดไปเราได้ USDC มาแล้ว เราสามารถกดซ้ำได้เรื่อยๆเลยนะ จนกว่าจะพอใจนะฮะ จนกว่าจะพอใจ จนกว่าจะได้ USDC พอใจนะฮะ แต่ว่าตอนขั้นตอนนี้จะได้ทีละ 100 USDC นะครับ ไปเราไปเอาเหรียญอื่นกันต่อนะฮะ กลับไปที่ getting start เหมือนเดิม กลับมาที่ข้อ 3 แล้วไปที่ Ion Test Token นะครับ ทีนี้เพราะว่าเราต้องใช้ USDC เพื่อแลก Ion มานะฮะ ต้องแลกตามขั้นตอนนี้ ตามขั้นตอนนะ ตามขั้นตอน เอา USDC ไปแลก Ion ก็จะไปที่เว็บ swap ของมันนะฮะ ก็จะเป็น ion.maxion.tech อันนี้นะ กดขึ้นมานะครับ ก็จะเข้าสู่หน้านี้ทำเหมือนกันเลย connect กระเป๋าอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ พอ connect กระเป๋าเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะมี USDC อยู่ทั้งหมด 400 ใช่ไหมอันนี้ของผมมีอยู่ 400 USDC นะ เราก็อยากแลกเท่าไหร่อ่ะ เราอยากแลก 300 อ่ะ เราอยากแลก 300 ไอออนนะครับ เราก็พิมพ์ไป 300 ไอออน เราเลือก Mint Ion USD ไป ปึ๊บ รอมันขึ้นมา confirm นะฮะ ขึ้น confirm ตอนแรกอาจจะมีให้ใส่ cap นะ ของคนที่ทำครั้งแรกมันอาจจะมีให้ใส่ cap แล้วก็ใส่ cap ตามจำนวนที่เราต้องการที่จะเทรดไปนะฮะ เราจะเทรดเท่าไหร่เราใส่ cap เท่านั้นนะ เสร็จแล้วก็ confirm ปึ๊บ ในขั้นตอนที่ใส่ cap ถ้ากดไปแล้วปุ๊บมันหายไปไม่มีอะไรขึ้นมาไอออนไม่ขึ้นมาเงินตัวเงิน USDC ยังไม่ถูกตัดนี่ไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องตกใจนะครับเนี่ยขั้นตอนแรกมันจะมี allow นะ allow เราก็กด allow ไปก่อน นะครับ นี่ขั้นตอนแรกมันคืออย่างนี้นะ คือมันจะให้ใส่ cap ต้องที่เราต้องการอ่ะเดี๋ยวสมมุติตอนนี้ผมมี100ผมทำให้ดูอีกรอบ มี100นะฮะเราก็ใส่จำนวนที่เราต้องการเทรดผมอย่างสมมุติผมต้องการจะเทรด100อ่ะ เราต้อง allow ก่อน allow การ allow นี้คือการ sign เพื่อ allow ตามจำนวนที่เรา กรอกไปนะฮะ ในการแลกเปลี่ยนเนาะเป็นการทรายล่วงหน้านะ แล้วเราก็พิมพ์100ตรงนี้นะฮะแลก100ไอออนนะฮะ กดใหม่อีกทีนึง เอ๊เดี๋ยวนะปกติมันจะต้องขึ้นหน้ามินแล้วหรือเปล่า ใส่ใหม่ก็ได้อ่ะลองดูอีกทีอ๋อ approve fail approve fail ก็ทำใหม่นะถ้า approve fail เอาใหม่นะฮะ จนกว่ามันจะ approve สำเร็จนะฮะ ต้องลองดู สำเร็จไหม success แล้ว success แล้วเดี๋ยวหน้านี้จะเปลี่ยนเป็นมิ้นนี่ไงเปลี่ยนเป็นมิ้นแล้วนะฮะเราก็ใส่100อันนี้คือสอนใหม่นะสอนใหม่อย่างงนะอย่างงนะ <laughs> อันนี้ ทำให้ดูตั้งแต่ขั้นแรกอ่ะ ปึ๊บนี่จะมีค่าธรรมเนียมบอกอ่ะ ตอน allow คือแค่เป็นแค่เซ็นว่าเราจะ แลก USDC เท่านี้เท่านี้เท่านี้ตามที่เรากรอกนะครับแล้วเราก็เซ็นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามาหน้านี้เราก็จะสามารถส่ง USDC 100 ไปแลกกับ100 ไอออนได้ตามที่สัญญานะฮะมันจะเป็นอย่างนี้นะระบบมันจะเป็นอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ได้ไอออนมาแล้วนะฮะได้ไอออนมา แล้วก็เอาไอออนนี้นะฮะกลับไปที่หน้า แรกนะฮะหน้าแรก getting start ของเราเนี่ย เว็บไซต์เนี่ยจดไว้เลยนะฮะจดไว้เลย <laughs> จดไว้เลยนะใช้บ่อยแน่นอนสำหรับช่วง Close Beta นะ เราจะเอาไอออนไปแลก Moonstone นะฮะ ทีนี้ จะเอาไปแลกอดัมก็ได้นะอดัม แต่อดัมเนี่ย ผมยัง มันใช้ในระบบ mining system อะผมยังไม่ถึงนะฮะเดี๋ยว ถ้าถึงแล้วเดี๋ยวผมมาเพิ่มเติมให้อีกทีแล้วกัน ตรงนี้มันเป็นเดี๋ยวจะมีระบบ mining system ข้างในนะ ก็เอาไว้ก่อนนะ ทีนี้เราก็กลับเข้าไปในเกมนะครับ กลับเข้าไปในเกมที่เรารักนะฮะ เราจะเติม Moonstone ใช่ไหม ไปที่ Moonstone Shop นะฮะ Charging ตรงนี้นะ กดตรงนี้ไป เราจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ หน้านี้ Connect ตอนแรกมันจะไม่ มันจะ log out อยู่อย่างนี้นะ login ใหม่ซะ แล้วผมจะ off ทำไมเนี่ย ทำให้ดูนะทำให้ดูในขั้นแรกเลย เดี๋ยวผมหา Account ก่อนนะฮะ ปึ๊บ โอเค เราก็เอา Account มากรอกนะฮะ Account มากรอก ปึ๊บ Login with Game ID นะฮะ เสร็จเรียบร้อย ตอนแรกมันจะไม่ Connect กับตัว MetaMask นะ เราก็ Connect MetaMask ด้วยนะครับ Connect MetaMask ด้วย Connect เสร็จ เราจะเข้ามาหน้านี้ใช่ไหม เราก็ไปที่ Launch App นะฮะ ไปที่ Top Up นะฮะ ไป แล้วเราอยากเติม Moonstone เท่าไหร่นะฮะ เรามีอยู่ เมื่อกี้เราแลกมาเท่าไหร่ อ๋อ แล้วเมื่อกี้เราแลกมา300 ไอออนใช่ไหม300 ไอออน 400 ไอออนนะฮะ แต่ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือของเก่านะ <laughs> ของเก่าที่ผมมีอยู่ 300 ไอออนนะฮะ 300 ไอออน เราก็กดตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ เลือกเซิร์ฟเวอร์นะ เซิร์ฟเฮลานะครับ ไม่ใช่เฟย่านะ เฟย่ายังไม่เปิดนะ เฮลานะฮะ แล้วเลือก ID ที่เราต้องการจะส่งเข้าไปนะฮะ Allow to use ion นะฮะ ทุกครั้งที่ทำการ แลกเปลี่ยนนะฮะ จะมีต้อง allow ก่อนเสมอนะ เวลา allow เราก็ allow ตามจำนวนที่เราต้องการแลกเปลี่ยนนะครับ ใส่เข้าไป 300 นะ แล้วกด next อันนี้คือผมต้องการแลกเปลี่ยน 300 เนาะ เพื่อซื้อกล่อง Moonstone อันนี้นะฮะ ก็ใส่ไป 300 แล้ว approve ซะ แล้วรอ process นิดนึงให้มัน confirm ก่อนนะครับ success แล้ว เสร็จ ปุ่มต้องเปลี่ยนไหมปกติ เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะ มันลดไปยังวะ อ๋อ นี่ โอเค เมื่อกี้คือรอนะฮะ รอให้มันเปลี่ยนเป็นปุ่ม confirm top up ก่อน แล้วกด agree นะครับ กด agree แล้วกด confirm top up นะฮะ แล้วรอเหมือนเดิม โอเค กด confirm processing นานไหม <laughs> สักพักหนึ่งนะฮะ สักพักหนึ่ง ไม่น่านานเท่าไหร่นะ เราก็มาเช็คเหมือนเดิมฮะ เช็คตรงนี้นะฮะ ออกก่อนหนึ่งที แล้วเข้ามาใหม่ มายังวะ เดี๋ยวนะ น่าจะเสร็จแล้วนะ อันนี้ 30,000 ใช่ไหม ผมก็ไม่ได้ดูว่าตอนต้นมันเท่าไหร่นะครับ น่าจะมาแล้วนะ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่นนะฮะ น่าจะขึ้น 200,000 ป่ะ ออกแล้วเข้าใหม่นะครับ เอ๊ะ ไม่เป็นไรตรงนี้เขาบอกว่าขั้นตอนนี้นั้นอาจจะต้องรอภายในประมาณ 30 นาทีนะฮะ อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งในการส่งนะฮะ อันนี้มันตัดไปแล้วนะ ตัดไปแล้วทั้งหมด 300 ไอออน ตอนแรกมี 700 ผมจำได้ อาจจะต้องรอสักนิดนึง แล้วผมก็ไม่ได้จดไว้ด้วยไงว่าตอนแรกมันมีเท่าไหร่นะฮะ <laughs> ประมาณนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อาจจะต้องรอนิดนึงนะฮะ กว่าตัว Moonstone จะเข้านะ มาแล้วนี่ฮะ ไม่นานนะ ไม่นานไม่ถึง 2 นาทีใช่ไหม โอเคครับ ขั้นตอนการเติม Moonstone ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยในช่วง Closed Beta นะฮะ เราก็สามารถเอา Moonstone ไป จับจ่ายใช้สอยนะฮะ ซื้อได้ทุกอย่างที่อยู่ในร้าน Moonstone นะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน ยังไงก็ ถ้ามีคำแนะนำติชมอะไรสามารถสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ถามเอาไว้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรายังไงเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม